หูฟัง JBL Tune 520C USB-C หูฟัง On-Ear แบบมีสายที่เสียงดีคมชัดทุกมิติ โดยคุณภาพเสียงระดับ Hi-Res Audio แต่ก่อนที่จะไปดูทุกฟีเจอร์ ผมฝากกดไลค์ กด Subscribe กับช่อง Mahajak Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ JBL 520C USB-C หูฟังแบบ On-Ear ที่สามารถเชื่อมต่อได้กับทุกอุปกรณ์ที่มีพอร์ต USB Type C ไม่ว่าจะเป็น PC แล็ปท็อป โทรศัพท์ แท็บเล็ต หรือแม้แต่เครื่องเล่นเกม พร้อมเสียงเบสที่ทรงพลังแบบ JBL Pure Bass Sound รองรับเสียงดิจิทัลคุณภาพสูงระดับ Hi-Res Audio ที่ 96 กิโลเฮิรตซ์ 24 บิต และมี Dynamic Driver ขนาด 32 มิลลิเมตร ด้วยสายที่ดีไซน์มาเป็นแบบแบนทำให้สายไม่พันกัน Earcups มีแผ่นรองที่นุ่มกระชับ สวมใส่สบายตลอดทั้งวัน และยังสามารถพับเก็บได้เมื่อไม่ได้ใช้งาน โดยตัวหูฟังมีน้ำหนักแค่ 150 กรัมเท่านั้นครับ มีสีให้เลือกทั้งหมด 4 สี คือสีดำ สีน้ำเงิน สีม่วง และสีขาว จะประชุมออนไลน์หรือคุยโทรศัพท์ก็สะดวก เพราะว่าหูฟังรุ่นนี้มีไมโครโฟนมาให้ด้วย เมื่อมีคนโทรเข้าก็สามารถรับสายได้ทันทีด้วยปุ่ม Control ที่หูฟัง นอกจากนี้ยังสามารถควบคุมการเล่นเพลง ปรับระดับเสียง หรือเปลี่ยนโหมด EQ ได้ง่ายๆ เพียงแค่กดปุ่มบวกและลบค้างไว้ 2 วินาที เพียงเท่านี้ก็เปลี่ยนโหมดได้แล้วครับ โดยจะมีอยู่ 3 โหมด คือ Default Vocal และ Bass สวัสดีครับ นี่คือเสียงที่บันทึกผ่านไมโครโฟนของ JBL Tune 520C USB-C เสียงเป็นไงกันบ้างครับ สำหรับ JBL Tune 520C USB-C ราคาอยู่ที่ 1,490 บาท หาซื้อได้ที่โชว์รูม Mahajak ทุกสาขา ร้านสาวซิตี้ทุกสาขา ร้านค้าตัวแทนจำหน่ายที่ร่วมรายการ หรือสามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้ที่ www.mahajak.com และ www.jblthailand.com ครับ และเพื่อให้มั่นใจว่าสินค้าที่ซื้อไปนั้นเป็นของแท้ก็ให้สังเกตสติ๊กเกอร์ Mahajak Plus ที่แปะอยู่บนกล่องสินค้านะครับ แล้วก็สแกน QR Code เพื่อลงทะเบียนเป็นสมาชิก Mahajak Plus รับสิทธิพิเศษต่างๆ มากมาย และรับสิทธิประกันเพิ่มอีก 3 เดือนเป็น 1 ปีกับ 3 เดือน อย่าลืมสแกนและลงทะเบียนกันด้วยนะครับ และถ้าหากสงสัยหรืออยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับ JBL 520C USB-C ก็สามารถกด Subscribe และคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมโบแว่นหมดหน้าที่แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ